ขัวหอยขัวหอยพี่น้อง นั่งพับเพียบ <laughs> นั่งพับเพียบสิเห็นหอยบ่น้อ เห็นหอยบ่น้อ นี่ก็แม่นอันนี้หอยน้อยเนาะ ว่าเป็นสิล่ะน้ำคางเห็นคันแทหน้า คางบวก หอยก็สิเขามาง่าย หอยเขาง่ายเด้อพี่น้อง อันนี้ก็หอยเชอรี่มันน้อยๆบ่เอา นี่หอยจูบนี่หอยจูบ นี่ หอยจูบน้อยใหญ่อยู่ดอกทิ้งลงกู พ่อหูกระปูกระขุด พ่อหูกระปูกระขุดไปนั่นนะพี่น้องเอ้ยอย่ารุ่น แต่มามือก็เฮ็ดคอนเทนต์หาเฮ็ดคอนเทนต์ นี่ก็หอยละจ้านี่หอย ทิ้งลงคุ นี่ก็หอยนี่ได้อยู่ มาเด้อมาเนามาขัวหอยน้ำข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่หอยน้อยใหญ่อยู่นี่หอยใหญ่ แต่ละมือแต่ละเว้นหาเฮ็ดคอนเทนต์ลงคลิปพี่น้อง เป็นขี้อตือ แต่นางงามงามเด้ อืมน้อยใหญ่งามอยู่พี่น้อง หอยจ้าหอยหอยจูบ อืมนี่ก็น้อยนึง น้อยๆเฮาก็บ่เอาเนาะ เฮาก็เลือกเอาตัวน้อยที่ตึงๆแน่ อืม ตัวนี้ก็งามอยู่ บ่แม่นหยังดอกเอาคู่อันตั้ง ตั้งโทรศัพท์พี่น้อง อันนี้น้อยบ่เอา บ่มีดอกน้อยนี่ก็เน่าน้อยนี่ก็เน่าบ่ค่อยหอยเน่าบ่มีดอกพี่น้อง หอยเน่าบ่ค่อยมี มีแต่หอยสดชื่นนี่อ่ะ มีแต่หอยดีจ้ะ เอาน้อยๆก็บ่เอา เอาใหญ่ๆน้อยๆก็เอาไว้ถ้าให้เพิ่นออกแม่แพร่ลูกปีต่อไป จ้าเอ้ยเนาะ เอาเชอรี่ก็มี เอาเชอรี่หน่อยก็มี โอ้ยเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว ทักทายซ้ำนี่ล่ะจ้า คลิป คลิปกัวหอย จ้าอรุ่นคือเก่าล่ะจ้า